นายภัสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มอบหมายให้นายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นำทีมคณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่เก็บข้อมูลสถานที่เกิดเหตุเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุจากกรณีการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกิดเหตุรถยนต์กระบะชนกันบริเวณถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่หน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่สี่ภาคใต้กรมป่าไม้หลังจากตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วทางคณะทำงานได้ร่วมกันประชุมวิเคราะห์หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนและรับฟังข้อเสนอและปัจจัยเสี่ยงด้านคนด้านยานพาหนะด้านถนนและด้านสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการเยียวยาและให้ความช่วยเหลือหลังจากเกิดเหตุเพื่อติดตามและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในระยะต่อไปนายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าหลังจากที่รับฟังข้อมูลทุกด้านจากฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วพอจะสรุปวิเคราะห์การเกิดอุบัติเหตุใหญ่ในครั้งนี้ได้ว่าสาเหตุเกิดจากปัจจัยเสี่ยงด้านคนที่มีสภาพไม่พร้อมในขณะขับรถร่างกายอ่อนล้าจากการทำงานโดยคนขับเป็นคนงานจับกุ้งและปัจจัยเสี่ยงจากถนนที่กำลังก่อสร้างส่วนการเยียวยาและการให้ความช่วยเหลือทางสำนักงานคปภ.กระบี่ และบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขากระบี่ได้ตรวจสอบแล้วรถทั้งสองคันมีการทำประกันภัยพรบภาคบังคับซึ่งตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถผู้เสียชีวิตกรณีคนขับรถเป็นฝ่ายผิดพรบจะจ่ายค่าทำศพ สามหมื่นห้าพัน บาทส่วนผู้โดยสารจะจ่ายศพละ ห้าแสน บาทและได้มอบหมายให้แขวงทางหลวงกระบี่หาแนวทางในการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่อไป